ครับผมสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดไอ้ภาคจ่ายไฟนะครับ ภาคจ่ายไฟสำหรับไอ้ ไอ้ขยายกลางแจ้งนะครับ มีอุปกรณ์ ตามนี้เลยนะครับ นี่คือ capacitor ไอ้ตัวที่ผมใส่อยู่นี่เป็น หกสิบสาม โวลต์ หนึ่งหมื่น ไมโครฟารัด นะครับ นี่ต้องใส่สองตัวก็ได้นะครับ ใส่สี่ตัวก็ได้ แต่ผม เดี๋ยวจะพาต่อสองตัวนะครับ ว่าติดต่อใส่กับหม้อแปลงจั่งใด อันดับต่อไปก็ เป็น ไดโอด bridge นะครับ ไดโอด bridge ก็ เป็นตัวแปลง จากไฟ เอ ซี ไฟกระแสสลับนี่ไฟบ้านเฮานี่ ให้มันเป็นไฟ ดี ซี คือไฟกระแสตรง เพื่อที่จะเอามาใส่กับไอ้ บอร์ดขยายของเรานะครับ โมดูลขยาย คือ มันต้องผ่านการ แปลงก่อนนะครับ ถึงจะใส่กับ ไอ้ขยายของเราได้ แล้วผมก็ติดต่อ วิธีการต่อนะครับ ก็ ต่อแบบอนุกรมนะครับ เอา อันนี้ก็คือขั้วลบนะครับ นี่มี มีสัญลักษณ์เป็นขั้วลบอยู่ อีกฝั่งตรงข้ามก็ต้องเป็นขั้วบวกแม่นบ่ครับ นี่ขั้วบวก เอาบวกกับลบนี่ หันหากันโหลด แล้วก็เอา ผมจะใส่สายไฟนะครับ สายไฟ ในการต่อ เดี๋ยว ใส่ไฟต่อไปเลย ใส่ละ นี่ บัตรตานที่นี่ก็ เอา หาสายไฟมามาอีกนะครับ เพื่อที่จะต่อ นี่ครับขา ขามันจะมีบอกอยู่นะครับ ไอ้ของหม้อแปลงนี่ผมต่อไว้เรียบร้อยแล้ว คือ เสียบเสียบน้ำ เป็นไอ้ terminal เสียบลงได้เลยนะครับ เอ ซี ก็เอาไฟ เอ ซี นำเลยครับ นี่ เอ ซี ขามันจะตรงข้ามกันนะครับ เอ ซี ดี ซี ก็คือกันนี่ขั้วบวกอยู่นี่ อันนี้ขาออกขั้วบวกขั้วลบก็อยู่ตรงข้ามกัน ลายทะแยงนะครับ แต่ เอ ซี เราเสียบ เอ ซี ไปก่อนปั๊บนี่สิ เดี๋ยวผมจะเอาหาสายไฟมาต่อบาทนี้สักครู่หนึ่งนะครับ การที่เราจะต่อไอ้ตัวนี้ได้นะครับเราต้องเบิ่งกระแสไฟ เบิ่งแรงดันไฟที่มาจากหม้อแปลงนะครับว่ามันจะโวลต์นะครับ ตัวนี้หม้อแปลงตัวนี้มัน ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ยี่สิบสี่ ศูนย์ ยี่สิบสี่ แต่ capacitor ตัวนี้มัน หกสิบสามโวลต์ก็โอเคครับ สูงกว่าใส่ได้ครับ แต่อย่าให้ต่ำกว่าหม้อแปลงนะครับ เพราะว่ามันบิดไดโอด ผ่านไดโอดบิดออกมาแล้ว แรงดันไฟมันก็จะเพิ่มขึ้นครับ ผมได้สายออกมาแล้ว เดี๋ยว ที่ต่อแล้วบาดนี้ เดี๋ยวถอดสายออกก่อน มันอยากดิ้นจักหน่อยนะครับ ใส่สายแล้วมันต่อยากสำหรับผู้ใดที่เป็นแล้วก็ผ่านได้เลยนะครับผม อันนี้ผมก็หัดเฮ็ดคือกันครับ เพิ่งหัดเพิ่งเฮ็ด ผมก็ลองไปทั่วทิศทั่วแดนแล้วครับ ยุคโควิดมันบ่มีอิหยังเฮ็ด เฮ็ดไปเรื่อยๆ เปื่อยๆ ฆ่าเวลาไปแต่ละมื้อมื้อหนึ่ง โอทีก็บ่มีเฮ็ดครับต่อมันไปส่ำนี้ก็อยู่ตัว แล้วก็มาเบิ่งครับ มันถูกต้องบ่ อ่า นี่บวก บวกเราก็มันล้ำใส่ขั้วบวก ตัวนี้เลยนะครับ ล้ำใส่ขั้วบวกไปเลยไม่อยากอยู่ซ้ำนะ นี่เอาไว้ซ้ำนี่ละ อันนี้ ถ้าแยงมุม ถ้าแยงมุมนี่ก็เอาขั้วลบมาใส่ขั้วลบ ผมบ่ค่อยมีสายไฟนะครับ ผม สายไฟมันก็เลยต้องใส่สีดำก็ได้เนาะ เดี๋ยว มันสิติดบ่ล่ะ โอ้ย เอา พอดีอยู่แล้ว มองกลางนี่ก็เป็น มองกลางระหว่างที่ที่ต่อไว้ที่แรกนะครับ สองสายนี่ สองสายแรกเท่านี้ มอง มองที่บากไว้นี่ก็เป็น สายกาวนะครับ ต่อสายกาวเลยนะครับ นี่ จำน้ำยาจักหน่อย มันจะได้ ประสานง่ายขึ้นนะครับ เราก็เอาสายกาวเนี่ยจากหม้อแปลงเนี่ย ใส่ลงไปเลยครับ จำมันติดกันหลด มันยังบ่อยากหลุดตัว อยู่บ่ล่ะ เอาบาด บัดที่นี่เราก็ หาโมดูลกันเดี๋ยว ตัวหุ่นโมดูลผมเฮ็ดไว้เสร็จแล้วนะครับ ต่อกับหม้อแปลงตัวใหญ่ตัวนั้นก็บ่ใหญ่ปานใดดอกล่ะ ไอ้ ตัวนี้ก็เป็น เป็นไอ้บอร์ดจ่ายไฟนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยถ้าใครที่เฮ็ดแบบบ่มีบ่ต้องใส่บอร์ดนะครับ ผม ก็เลยมาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ บัดนี้ก็เอา นี่โมดูลตัวนี้ผม เฮ็ดไว้แล้ว ขนานก็ นี่ โมดูลตัวนี้ ที่รองกับตัวนี้เลย โมดูลตัวนี้ผมขนาน ทรานซิสเตอร์ไป สามคู่นะครับ นี่บอร์ดไฟต่ำนะครับ ผมบอร์ดตัวนี้รับไฟได้ สิบแปดถึง เห็นไหมนี่สิบแปดถึงสามสิบห้าโวลต์ เดี๋ยวสายผมต่อไว้แล้ว สายบวกสายลบสายลำโพงต่อไว้เรียบร้อย แต่แต่ตัวนี้ ทรานซิสเตอร์มันเป็นทรานซิสเตอร์ของ switching นะครับ ไอ ความจุมันหน่อย ก็เลยสิเปลี่ยน ลองใส่ตัวความจุหลายๆเบิ่ง เพื่อมันแก้วอะนะ แต่คันว่า มันดีก็สิได้เอาตัวใหญ่ใส่ แต่มันก็สิจะสิดีกว่าตัวน้อยอยู่ดอกหวาตัวใหญ่ก็ได้ อันนี้คือสายกาวนะครับสายกาวที่ออกมาจากบอร์ดเราก็ เอาไปนำใส่ ตัวนี้เลยครับ นำใส่กับ กับกาวที่อยู่ที่อยู่ตรง นี้เลยครับนี่จุดต่อมันอยู่บังนี้กาวที่ออกมาจาก หม้อแปลงครับที่มันผ่าน ไอ้ชุดไดโอดมาแล้วครับเราก็ เอามาต่อกันโลด นี่ แล้วก็สายที่ออกมาจากบอร์ดมีไฟบวกไฟลบนะครับ ไฟบวกไฟลบ ไฟบวกก็เอามาต่อใส่ ขั้วบวกบาด ขั้วบวกตัว ของมันแมน ที่เอาบวกไปใส่ลบนะครับมันบ่แม่นแนวนะครับ นี่มันบ่อยากอยู่ตัวละ บวกอะใส่บวก นี่ไฟลบ ก็เอาไปใส่ฝั่งลบบาดนี้นี่ อ่าอยู่ตัว ครับผมแล้วก็สาย สายที่ว่าถอดออกเมื่อกี้ใส่ไปขึ้นเก่ามัน ใส่ ที่ใส่สายใดก็ได้ครับบ่มีบวกมีลบครับนี่ จ้ำลงไปโลด มันต้องมีบวกมีลบแม่นเนาะ แต่ใส่ไปโลดครับมันได้คือกันเบิด เอาบาดนี้ ลำโพงที่จะใส่ทดสอบนะครับ หกจุดห้า นิ้วสองดอกแล้วก็ อ่า tweeter สองดอก อ่ะเดี๋ยวต่อสายลำโพงมึงจังหน่อยดู มันเป็นทรงใด สายลำโพงก็เอาอยู่บอร์ดนี่นะครับ เดี๋ยว สายลำโพง ลบก็เข้าลบ นี่บวกก็ใส่บวกไป เนี่ยมันแมนเนาะเอา อย่าไปถือกันไหมล่ะ มันสิใหม่ที่แหละเอาบาดนี้ เสียบปลั๊กตัว ใส่ละปลั๊กอะ เออเดี๋ยว ต่อสายสัญญาณก่อนครับ มันสิจวด เอาเอาโทรศัพท์นี่ละเปิด สายสัญญาณ หนีบเอาก่อน อันนี้เป็นตัวทดสอบนะครับ เปิดป่ะนี่ เอาเสียบปลั๊กป่ะนี่ นี่เออนี่ปลั๊กอยู่นี่ คือว่าอยากดังอ่ะ เสียบถือปลั๊กไปอยู่นี่ ถืออยู่นะ ใช้ผิดฝั่งดิ บวก ไปหาบวก ลบมาหาลบ คือบจวดบ่จัด อ๋อ สายลำโพงหลุดครับ เอาบาดนี้ ดังแล้วบาดครับ
D K R
ครับนี่นะครับการต่อภาคจ่ายไฟแบบ แบบง่ายๆนะครับ สมมุติว่าเราบ่มีไอ้บอร์ด บอร์ดภาคจ่ายไฟเราก็ ต่อแบบ ผมบอกนี่นะครับ แบบนี้ก็ต่อได้คือกันครับ แต่ว่าเราต้องจัดเรียงดีๆจักหน่อย อ่าคันผมเฮ็ดลง กล่องลงแท่นก็สิเฮ็ดดีจักหน่อยล่ะครับ อันนี้ก็ ทดสอบเบิ่งครับหม้อแปลงลูกบ่ใหญ่ครับนี่ครับ แต่ก็ดังคือกันครับพอได้อยู่ แล้วก็บอร์ดนี่ก็ เสียงดีครับบอร์ดนี่เป็น ส่งต่อให้ราคาถูกๆมากครับ ผมก็เลยเอามาลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ เป็นบอร์ดไฟต่ำนะครับ เสียงดีครับ บ่มีเสียงจีเสียงฮัมเลยนะครับ เรียงคอยดังคอยเรียงแห้งดังแห้งครับ นี่ครับ เสียงใสปิ้งครับ ใสจนเลี้ยวไม่เห็นหมดแล้วครับเสียง อ่าช่วงนี้ก็ เอาละเนาะครับเดี๋ยว อี พี ต่อไปเดี๋ยวผมจะ มาพาประกอบ โมดูลนี่นะครับ โมดูลพวกซุมนี่แหละ สำหรับคนที่บ่เป็นอีหลีนะครับกำลังหัดเฮ็ดนี่คือว่ามักคือจังใดนี่ เดี๋ยวผมสิพาเฮ็ดจนได้จนแล้วพู้นแหละครับ ติดของบกพร่องประการใดก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะครับผม อ่า ส่ำนี้แหละครับขอบคุณครับ